ความจริงก็คิดถึงนะเอาจริงๆคิดถึงบรรยากาศที่เราอยู่ด้วยกันเป็นปกติ ความจริงป่านนี้เราต้องทำค่ายสตาฟเสร็จแล้วมารวมตัวกันอยู่ที่หอประชุมทำป้ายปักธงตัดไผ่ทำซุ้มซ้อมสัน คือบรรยากาศเหล่านั้นมันเป็นสิ่งที่ทำให้คิดถึง สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่โต้ครับ
สวัสดีครับ
ปีนี้จะมีค่ายชมพูเขียวไหมพี่
พี่เชื่อว่าน้องๆหลายๆคนก็รู้อยู่แล้วนะครับว่าค่ายภูเขียวปีนี้เรามีแต่ว่าโดยส่วนรูปแบบค่ายอาจจะไม่เหมือนปีที่ผ่านๆมาหรือที่พวกเราเคยได้ สัมผัสพบเจอกันปีนี้ค่ายภูเขียวจะถูกจัดขึ้นวันที่ 13 ถึง 18 พฤศจิกาก็ทั้งหมด 3 รอบ รอบแรกก็จะมี ครุศาสตร์ นิติศาสตร์ อุตสาหกรรม ในวันพรุ่งนี้นะครับ2วันก็คือวันที่ 13 14หลังจากนั้น 15 16 ก็จะเป็นมนุษย์วิทย์คอมวิทยาศาสตร์นะครับแล้วก็ค่ายสุดท้ายก็จะประกอบไปด้วยวิทยาการ นิเทศ พยาบาล แล้วก็เกษตรนะครับจะถูกแบ่งตามนี้ ทีนี้ที่พี่บอกว่ารูปแบบมันจะเปลี่ยนไปก็คือก็2วันแต่ว่าไม่มีค้างนะครับกำหนดการก็ ค่อนข้างจะเป็นวิชาการซะส่วนใหญ่จะไม่ได้มีการสรรไม่ได้มีการ color share ไม่ได้มีการแบ่งสีนู่นนี่นั่นนะครับ
แล้วสตาฟเก่าที่รอค่ายอยู่เนี่ยเขามาได้ไหมพี่มาที่ค่ายได้ไหม
ก็เป็นคำถามที่เจอเยอะมากๆนะพี่เชื่อว่าหลายๆคนก็รอฟังคำตอบนี้อยู่เหมือนกันต้องบอกว่าเนื่องจากปีนี้หลายๆสิ่งหลายๆอย่างมันเปลี่ยนเพราะฉะนั้นโครงสร้างในการขับเคลื่อนค่ายภูเขียวเนี่ยมันก็ถูกเปลี่ยนไปบ้างโดยเฉพาะในเรื่องของตัวผู้ดำเนินโครงการก็คือในเรื่องของสตาฟปีนี้เราใช้ องค์การนักศึกษาบวกสภานักศึกษาเป็นแกนหลักๆในการทำงานโดยที่ก็จะมีการแบ่งฝ่ายคล้ายๆเดิมนะแล้วก็จะมีองค์การมีนักศึกษา แล้วก็มีทีมช่วยจากสโมสรเข้ามาเสริม ในบางเรื่องเช่นเวลาน้องไปกินข้าวดูน้องเข้าห้องน้ำอะไรอย่างเงี้ย ถามว่าสตาฟเก่ามาได้ไหม มาได้เอาจริงๆคือมาได้แต่ว่ามาแล้วเนี่ยอาจจะไม่ได้แบบว่ามาในฐานะผู้ปฏิบัติงานอาจจะเป็นการมาพบปะเจอกันพี่น้องอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่ามันไม่มีอะไรให้ทำเอาตรงๆคือมันไม่ได้มีอะไรให้ทำแต่ว่าถ้ามาแล้วก็ต้องการแต่งตัวในเรื่องของความอยู่เป็นหลักเป็นแหล่งให้มันเป็นระเบียบเป็นอะไรอย่างเงี้ยเหมือนประถมนิเทศอ่ะมันไม่ใช่ค่ายอ่ะคือตัด feel ของคำว่าค่ายไปเลย
อยากให้พี่โต้ฝากอะไรถึงสตาฟที่รอค่ายอยู่
ฝากถึงสตาฟเก่าเหรอสิ่งที่อยากจะฝากก็คืออยากให้อดใจรอกันหน่อยในปีหน้าความจริงปีนี้ถ้าไม่มีสถานการณ์โควิดจริงๆเนี่ยปีนี้น่าจะเป็นปีที่มันสุดๆเลยนะเพราะว่าพี่ก็เตรียมอะไรหลายๆอย่างมาให้สตาฟมากมายเพราะว่าเนื่องจากมันก็เป็นการครบ10ปีของคนอื่นพี่ไม่รู้นะแต่พี่นับอะว่าปีนี้มันจะครบ10ปีแห่งการทำค่ายอะไรเงี้ย ความจริงมัน10 10นับ10นับ10 จริงๆมันน่าจะสนุกอะไรเงี้ยก็ถามว่าฝากอะไรก็อยากให้ติดตามเอาจริงๆอยากให้ติดตามเพราะว่าเนื่องจากปีเนี้ยเด็กเฟชชี่เนี่ยเขาเข้าค่ายกันเนี่ยเขาก็เห็นภาพการอบรมพี่ใช้คำว่าอบรมชมพูเขียวแล้วกันเขาไม่ได้เห็นภาพของค่ายชมพูเขียวเพราะฉะนั้นในปี ถัดไปเนี่ยปี64เนี่ยในการที่เราจะทำสตาฟกันขึ้นมาใหม่เนี่ยมันก็จะเป็นเรื่องยากเพราะว่ามันก็จะกลายเป็นใหม่ทั้งหมดปีนี้ก็ไม่ได้มีการอบรม staff บวกกับ staff แกนหลักๆเก่าๆก็จบฝึกงานก็ออกไปหมดทำให้ปีหน้าเนี่ยมันขาดบุคลากรที่จะมาเป็น staff ต่อให้มีเด็กมาใหม่เด็กมันก็จะไม่เห็นค่าไม่เห็นความไม่เห็นภาพว่าปีที่แล้วมันต้องเดินไปนอนที่หอเดินไปกินข้าวมี color share มีการแข่งบูมฉะนั้นพอเด็กๆมันไม่เห็นเนี่ยเวลาสอนแล้วมันก็จะสอนยากนิดนึงก็สำหรับใครที่ยัง เขาเรียกไงในปีหน้ายังมีเวลาอยู่พี่อยากให้กลับมานะจริงๆคืออยากให้กลับมาปฏิบัติหน้าที่สตาฟมาช่วยกันมาอะไรกันส่วนก็ประมาณนี้ส่วนปีนี้ก็ขออภัยจริงๆนะขออภัยจริงๆก็ มาเจอกันแล้วกันนะคิดถึง มาพี่อยู่ทุกวัน 13-15 อยู่ทุกวันนะครับก็จะมีพี่ปูนพี่มิวพี่อะไรเงี้ยนะบรรดาพี่ๆแก่ๆทั้งหลาย ก็อยู่ที่นี่อยู่กันทุกวันถามว่าอยู่แล้วพี่ทำอะไร ก็ไม่ทำอะไรอ่ะก็กินข้าว อยู่แล้วก็กินข้าวอย่างเดียวเลยประมาณนั้น
ทำอีกมาแล้วก็ต้องทำอีก
ทำอะไรมีอะไรให้ทำด้วย
ไม่ทำได้ไงหนึ่งเขาก็ไม่จ้างอีกคน
เนี่ยก็อันนี้ก็บรรยากาศอันดูอันนี้ก็จะเป็นการประชุม ก็เป็นประชุม แบ่งงานทั่วๆไปอะไรอย่างนี้ก็ประมาณนี้นะฝากไว้เจอกันได้พรุ่งนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ครับขอบคุณครับ